สวัสดีค่ะ ยิปโซ-รมิตาค่ะ ให้นิยามตัวเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษสักหนึ่งคำ อาจจะไม่ใช่คำเดียว แต่ขออนุญาตนิยามว่าน่าจะเป็นคำว่า chop and change อะค่ะ มัน มันเหมือนกับแปลว่า ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าวลีหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ เป็นคำพูดของฝรั่งที่เขาหมายความว่าเหมือนเปลี่ยนแปลงไม่มีหยุด เหมือนเปลี่ยนหมุนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงเป็นคำนั้นค่ะ ค่ะ สำหรับยิปโซนะคะ ภาษาอังกฤษ เอ่อ น่าจะเป็นตัวช่วยอะ บทบาทของมันในชีวิตยิปโซที่เท่าที่ผ่านมานะคะ อาจจะส่วนตัวมาก แต่ว่าเหมือนเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราเหมือนมีสติกเกอร์อะไรแปะตัวอยู่บ้างอะค่ะ คือเป็นเด็กที่ธรรมดาธรรมดามาตลอด ทำอะไรไม่เป็น ความสามารถพิเศษไม่มี พอได้เรียนภาษาอังกฤษปุ๊บว่ามันกลายเป็นความสามารถพิเศษที่เราสามารถกรอกเข้าไปได้ใน ใน ในช่องค่ะ <laughs> คงเป็นตัวช่วยยิบในหลายๆอย่างจริงๆค่ะ แล้วก็ช่วยนอกเหนือจากนั้นด้วยฝากบอกเพื่อนๆ คนที่ เอ่อ อยากจะพูดเป็นนะคะ แต่ก็ยังกลัวอยู่อะไรอยู่ หรือว่ายัง ยัง ยังกลัวว่าพอตัวเองพูดออกมาแล้วคนจะมองเหมือนกับคนจะหัวเราะ หรือว่าคนจะมองว่าเรา อันนี้คุยกันตรงๆอะนะคะ เวลาคนที่พยายามเรียนภาษาอังกฤษอะ บางครั้งจะโดนมองว่าพยายามจะเหมือนกับ เหมือนเป็นแบบเด็กนอก พยายามจะพูดภาษาอังกฤษ พยายามจะไฮโซ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูได้ยินอะไรอย่างงี้จากหลายคนเยอะมากว่า แต่ว่าอยากจะให้มองว่า มันดีแล้วที่เราพยายามจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเองพัฒนาขึ้นน่ะ ไม่ว่าจะในทางไหน